สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Living Life กับผมสมเกียรติ ลิมปนาภิรักษ์ วันนี้เราจะมาศึกษาพระธรรมของพระเจ้าในพระธรรมเอเสเคียลบทที่ ยี่สิบสาม ข้อที่ ยี่สิบสอง ถึง สามสิบห้า ด้วยกันครับ
เอเสเคียลบทที่ยี่สิบสาม ข้อยี่สิบสองถึงสามสิบห้า
เพราะฉะนั้นโอโฮลีบาเอ๋ย พระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสดังนี้ว่า ดูสิ เราจะเร้าคนรักที่เจ้าแยกจากไปแล้วนั้น ให้มาสู้กับเจ้า และเราจะนำเขามาสู้กับเจ้าจากทุกๆด้าน มีคนบาบิโลนและคนเคลเดียทั้งหมด คนเปโคด คนโชอา และคนโคอา รวมทั้งคนอัสซีเรียทั้งหมดด้วย เป็นคนหนุ่มที่พึงปรารถนา พวกข้าหลวง เจ้าหน้าที่ทั้งหมด ล้วนเรียกว่านายทหาร ทุกคนขี่ม้า เขาจะมาต่อสู้เจ้าด้วยอาวุธ ด้วยรถรบที่มีล้อ พร้อมกับชนชาติทั้งหลายจำนวนมาก เขาจะตั้งตนต่อสู้เจ้า จากทุกด้านด้วยโล่ใหญ่และโล่เล็ก ทั้งหมวกเหล็ก และเราจะมอบการพิพากษาให้เขา และเขาทั้งหลายจะพิพากษาเจ้า ตามวิธีการพิพากษาของเขา และเราจะแสดงความหวงแหนของเราต่อเจ้า และพวกเขาจะทำกับเจ้าด้วยความโกรธ เขาจะตัดจมูกและตัดหูของเจ้าออกเสีย และพวกเจ้าที่เหลือรอดจะล้มลงด้วยดาบ พวกเขาจะจับบุตรชายและบุตรหญิงของเจ้าไป และพวกเจ้าที่เหลือรอดจะถูกเผาด้วยไฟ เขาจะถอดเสื้อผ้าของเจ้าออก และนำเอาเครื่องรูปพรรณงามๆของเจ้าไปเสีย เราจะให้การมักมากในกามและการเล่นชู้ ซึ่งมาจากแผ่นดินอียิปต์นั้นหมดสิ้นไป เพื่อเจ้าจะไม่เงยหน้าขึ้นดูสิ่งนั้นอีก แล้วเจ้าจะไม่ระลึกถึงอียิปต์อีกต่อไป เพราะพระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสดังนี้ว่า ดูสิ เราจะมอบเจ้าไว้ในมือของผู้ที่เจ้าเกลียด คือในมือของพวกที่เจ้าแยกจากไปนั้น แล้วเขาทั้งหลายจะทำกับเจ้าด้วยความเกลียดชัง และจะริบเอาผลจากการตรากตรำของเจ้าไปหมด และทิ้งเจ้าไว้ให้เปลือยเปล่าและล่อนจ้อน ความเปลือยเปล่าและการเล่นชู้ของเจ้าจะต้องถูกเผยออก ทั้งการมักมากในกามและการเล่นชู้ของเจ้า เขานำสิ่งเหล่านี้มาเหนือเจ้า เพราะเจ้าทำตัวเป็นโสเภณีต่อบรรดาประชาชาติ และเพราะการทำตัวเจ้าให้เป็นมลทินด้วยรูปเคารพของเขา เจ้าดำเนินตามทางของพี่สาวเจ้า เพราะฉะนั้นเราจึงมอบถ้วยของเธอใส่มือเจ้า พระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสดังนี้ว่า เจ้าจะต้องดื่มจากถ้วยของพี่สาวเจ้า ถ้วยที่ลึกและกว้าง เจ้าจะกลายเป็นที่หัวเราะและถูกเยาะเย้ย เนื่องจากถ้วยนั้นจุได้มาก เจ้าจะเต็มด้วยความมึนเมาและความระทม ถ้วยของซามาเรียพี่สาวของเจ้านั้น เป็นถ้วยน่าสะพรึงกลัวและอ้างว้าง เจ้าจะดื่มและดื่มจนเกลี้ยง เจ้าจะทำถ้วยให้แตกเป็นชิ้นๆ และฉีกอกของเจ้าเสีย เพราะเราได้ลั่นวาจาแล้ว พระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสดังนี้แหละ เพราะฉะนั้น พระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสดังนี้ว่า เพราะเจ้าลืมเราและเหวี่ยงเราไปไว้ข้างหลังเจ้า ดังนั้นเจ้าจงแบกรับโทษของการมักมากในกามและการเล่นชู้เถิด
จากพระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้ข้อสำคัญอยู่ในข้อที่ สามสิบห้า เพราะฉะนั้นพระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสดังนี้ว่า เพราะเจ้าลืมเรา และเหวี่ยงเราไว้ข้างหลังเจ้า ดังนั้น เจ้าจงแบกรับโทษ ของการมักมากในกาม และการเล่นชู้เถิด ถ้อยคำของพระเจ้ากำลังเตือนพวกเรา ด้วยตัวอย่างที่พระเจ้าเองได้กระทำกับชนชาติอิสราเอล และยูดาห์ ซึ่งพวกเขาเองได้ทอดทิ้งพระเจ้า ซึ่งพวกเขาเองได้ กบฏต่อการเชื่อฟังพระองค์ พระเจ้าเองได้กระทำกับ ชนชาติอิสราเอลเพื่อเป็นตัวอย่างเตือนใจเรา ในเวลานี้ถ้อยคำตอนนี้กำลังบอกว่าพวกเขาเองกำลังอยู่ในอันตรายและชีวิตของเขาเองกำลังต้องพบกับภัยพิบัติ และการลงโทษอย่างรุนแรง พี่น้องที่รักครับ ชีวิตที่อยู่ในอันตรายนั้นย่อม น่ากลัว ย่อมไม่ให้ความมั่นคงปลอดภัย คำถามก็คือพี่น้องที่รักครับวันนี้ชีวิตของเราอยู่ในอันตรายเหมือนอย่างชนชาติอิสราเอลไหมในเวลานั้น ถามว่าชีวิตที่อยู่ในอันตรายเป็นอย่างไร ในข้อที่สามสิบห้ากำลังทำให้เราเห็นก็คือเพราะ เขาเองนั้นได้หลงลืมพระเจ้าไป ชีวิตที่อยู่ในอันตรายเป็นชีวิตที่หลงลืมพระเจ้า เพราะเจ้าได้ลืมเรา เมื่อเราเองได้อยู่ในพระเจ้าเราได้พบความรักของพระเจ้า เราเองต้องถามตัวเองว่าเราได้ลืมความรักมั่นคงของพระเจ้าไหม เราได้ลืมพระคุณที่พระเจ้าทรงประทานให้แก่เราไหม เราได้ลืมการทนทุกข์ทรมานของพระเยซูคริสต์เพื่อรองรับพระอาชญาแทนเราไหม การหลงลืมกระทำให้เราเองนั้น หลงไหลไปกับสิ่งยั่วยวน การหลงลืม ทำให้เราเองนั้นไม่ได้อยู่ใน การจดจ่อและดำเนินชีวิตอยู่ในสายพระเนตรของพระเจ้า ในพระธรรมฮีบรูบทที่หกข้อสี่ถึงหกได้เตือนกับเราว่า เมื่อเราเองเป็นผู้เชื่อเราเองได้อยู่ในความสว่างเราได้ชิม ของประทานจากสวรรค์เราได้มีโอกาสเรียนรู้พระวจนะของพระเจ้าเราได้มีโอกาสได้ชิมความดีงามและได้มีส่วนในประสบการณ์แห่งฤทธานุภาพและพระวิญญาณบริสุทธิ์ เมื่อเราเองได้มีโอกาสได้ชิมคุณงามความดีแต่เราเองได้หลงไปคำว่าหลงตรงนี้ไม่ได้หมายถึงการที่ถูกหลอกให้ทิ้งพระเจ้า แต่มีความหมายถึงการที่รู้สิ่งดีทุกอย่างแล้วแต่ให้บางสิ่งบางอย่างสำคัญกว่า พระเจ้าของพระเจ้ากำลังบอกว่าเราเองก็เหลือวิสัยที่จะหันกลับยิ่งไปกว่านั้นเราเองได้ตรึงพระบุตรและก็เหยียบย่ำทำให้พระเยซูคริสต์เป็นที่อับอายต่อคนทั้งหลาย หมายความว่าไงหมายความว่าการตายของพระเยซูคริสต์การทนทุกข์ของพระเยซูคริสต์ไม่ใช่เรื่องที่น่าจะจดจ่อหรือจดจำและถูกนำมาทบทวนในความคิดของเรา เราเองก็จะทิ้งสิ่งนั้นไป ชีวิตของเราก็จะอยู่ในอันตราย ชีวิตของเราอยู่ในอันตรายไหมสิ่งที่สองที่เราเองต้องถามก็คือว่าเราได้ปฏิเสธพระเจ้าไหม เพราะเจ้าได้เหวี่ยงเราไว้ข้างหลังเจ้า ทำไมนะชนชาติอิสราเอลได้เหวี่ยงพระเจ้าไว้ข้างหลัง ทำไมนะเราเองได้ปฏิเสธพระเจ้าแล้วให้พระองค์เองไปพ้นจากสายตาของเรา การทำเช่นนั้นก็เพราะว่าเรานับว่าเราถือว่าพระเจ้าเป็นอุปสรรคต่อ สิ่งที่เราเองต้องการกระทำพระเจ้าเป็นอุปสรรคในการที่เราจะทำบาปสิ่งหนึ่งสิ่งใด เพื่อจะทำบาปอะไรสักอย่างหนึ่ง เราเองต้องเอาพระองค์ไปจากความคิดของเรา เราเองถือว่าพระเจ้าเป็นอุปสรรคในการติดตามรูปเคารพบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของเราไหม แน่นอนที่สุด ถ้าเราเองไม่ไม่เหวี่ยงพระคัมภีร์ไปข้างหลัง พระคัมภีร์ก็จะอยู่ต่อหน้าเราแล้วก็ทำให้เราเองนั้นทำอะไรบางอย่างนั้นมันยากเหลือเกิน ถ้าเราเองไม่ปฏิเสธพระเจ้าหรือไม่เหวี่ยงพระองค์ไป เราคงจะเก็บเงินใต้โต๊ะไม่ได้ ถ้าเราเองไม่เหวี่ยงพระเจ้าไปเราคงจะไม่สามารถซื้อตำแหน่งของเราได้ ถ้าเราเองไม่ปฏิเสธพระเจ้าเราคงไม่สามารถตอบสนองต่อความอยาก ในเพศสัมพันธ์ที่ผิดครรลองได้ พี่น้องที่รักครับ สิ่งที่พระวจนะของพระเจ้าในสุภาสดุดีบทที่สิบหกข้อแปดถึงเก้าบอกกับเราว่า ข้าพเจ้าได้ตั้งพระยาเวห์ไว้ตรงหน้าเสมอเพราะพระองค์ประทับอยู่เบื้องขวามือข้าพเจ้าจึงไม่หวั่นไหว เพราะฉะนั้นใจของข้าพเจ้าจึงยินดี และจิตวิญญาณก็เปรมปรีร่างกายของข้าพเจ้าก็อาศัยอยู่อย่างปลอดภัย พี่น้องที่รักครับจำเป็นที่เราเองต้อง นำพระเจ้าและระลึกอยู่เสมอว่าพระองค์เองอยู่กับเราที่นี่ เพื่อเราเองนั้นจะบอกกับตัวเองว่าเราเองจะไม่ทำผิด และที่สำคัญการที่เราเองเตือนชีวิตของเราอย่างนี้เราจะได้รู้ว่าแท้ที่จริงเรากำลังอยู่ในความปลอดภัย ที่สำคัญชีวิตของเราอยู่ในอันตรายไหม ชีวิตที่อยู่ในอันตรายก็คือชีวิตที่ไม่พึ่งพาการช่วยเหลือจากพระเจ้า ชีวิตที่ไม่กลับใจ ชีวิตที่ยังไม่กลับมาหาพระเจ้า ชีวิตที่ยังไม่ยอมรับว่าสิ่งที่เราเองต้องการนั้นผิดกับพระประสงค์ของพระเจ้า พระเจ้าจึงบอกว่างั้นเจ้าก็แบกรับโทษไปแล้วกัน พี่น้องที่รักครับจำเป็นที่เราเองต้องหันกลับมาสนใจใส่ใจชีวิตของเรา วันนี้เรากลับใจไหม กลับใจจากบาปที่พระเจ้าเองเรียกร้องให้เราเองนั้นทิ้งมันไหม วันนี้เรากลับมาพึ่งพาไม้กางเขนของพระเยซูคริสต์พึ่งพาการช่วยกู้ของพระองค์และเชื่อฟังทำตามพระองค์ไหม พี่น้องที่รักครับ อิสราเอลและยูดาห์ในเวลานั้น แม้ว่าจะเห็นว่าอะไรเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงรังเกียจและพระองค์ทำลายคนเหล่านั้นที่ดำเนินชีวิตขัดแย้งกับพระองค์ยังไงก็ตาม พวกเขาเองปล่อยให้สิ่งนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นเพียงแค่อาจจะไม่เกิดขึ้นกับเขาก็ได้ เพื่อเขาเองจะทำในสิ่งที่เขาต้องการ ดังนั้นสิ่งที่เขาเองนั้นทำให้ชีวิตของเขาอยู่ในอันตรายก็เพราะว่าเขาหลงลืมไปว่าพระเจ้าดีกับเขายังไง เขาเหวี่ยงพระเจ้าไปเพื่อพระเจ้าเองจะไม่เป็นอุปสรรคในการที่เขาจะเดินหน้าไปกระทำบาป และเมื่อเขาเองผิดพลาด เขาเองไม่สนใจที่จะกลับมาพึ่งพาพระองค์ ขอพระเจ้าเมตตาทั้งพี่น้องและผมนะครับ ที่เราเองนั้นจะไม่เป็นอย่างนั้น ขอพระเจ้าอวยพรครับ